สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์ยามเช้าๆตอนนี้ นะกำลังจะขึ้นเขาช่องตะโกทุกคน เดือนพฤศจิกา 2566 ท้ายคลิปนี้ก็เช้าวันที่ 17 เด้อ เมื่อคืนก็นอนอยู่จุดพักรถนี่แหละอยู่เขาช่องตะโก บรรยากาศโอ้โหต้องบอกว่าอากาศเย็นแล้ว ก็แสดงว่าเดี๋ยวก็จะเข้าหนาวแล้วทุกคน แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยอยู่ทางจันทบุรีนะ ผมไปทางมะขามหรือผ่านโป่งน้ำร้อนเนี่ย อากาศเนี่ย มันไม่ได้เย็นนะฮะแต่ฝนตกทุกคนแถวนั้นฝนตกนะ ส่วน แถว เขาช่องตะโกนี่ผมว่าแน่ใจเมื่อวานเนี่ยฝนตกบ่นะเนี่ยจะบันทึกคลิปให้เบิ้งบรรยากาศขึ้นเขาช่องตะโกช่วงเช้าๆนี่โอ้พี่ใหญ่ก็ยังมี ลงมาเรื่อยๆนะทุกคน ขับขี่ก็ระมัดระวังน้องเล็ก ก็อย่าไปปาดหน้าแซงซ้ายแซงขวาโอ้โหนี่ข้างหน้า มีรถสวนบ่ถ้าบ่มีสวนขอแซงแล้วกัน นี่พี่รถน้ำมันรถพี่ใหญ่ค่อยๆขึ้นเด้อ ถนนเขาช่องตะโกก็จะแคบอยากให้ขยายนะอยากให้ขยายเขาช่องตะโกอย่างแห้งเลย เพราะว่า จากที่ใส่รถใส่ถนนมานี่โอ้เขาช่องตะโกนี่อันตรายพอสมควรที่มืดตึ๊ดเลย ค่อยๆลงเด้อพี่ใหญ่เด้อ ว่าต้องแซงซ้ายแซงขวาขึ้นไป น้องเล็กก็ ระมัดระวังอย่าเหมือนคลิปก้อนไหนนี่นะเคยถ่ายไว้นะกำลังบอกว่าอย่าแซงซ้ายแซงขวารถตำรวจจวดเนาะ เข้าไปเบิ่งย้อนหลังได้นะบันทึกคลิปไว้นะบ่คิดบ่ฝันว่า เว้าในคลิปว่าอย่าแซงซ้ายแซงขวานะรถ ตำรวจมาแซงเองเลย อากาศเย็นทุกคนช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกัน ตัวผมเองนี่ก็เริ่มเจ็บคอ เสียงก็เริ่มจะ คือเจ็บคอ จะเว้ายังไม่ได้ก็คือนี่เว้านี่ก็คือกัดฟันเว้านะ เดี๋ยวฮอด ด้านตรวจหรือเขาไอ้สิ้นสุดเขาช่องตะโกเราก็จะได้หยุดเว้านะ อากาศเปลี่ยนเดี๋ยวผมก็ไปโพสจังหวัดนั่นเดี๋ยวก็ไปโพสจังหวัดนี่ นี่ รถ6 ล้อกำลังลงเขาช่องตะโก ค่อยๆลงเขาช่องตะโกนี่เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆ นะ พี่ใหญ่ของเราก็เดินทางปลอดภัยเด้อพี่ใหญ่เด้อ พี่ใหญ่10 ล้อ18 ล้อรถบรรทุกนะ หลายคันก็ใส่ถนนเขาช่องตะโกนี่ อยากให้ทางการเพิ่นฟ้าวขยับขยายเขาช่องตะโกโอ้ ต้องเบรกต้องเบรกไป นั่นละ แซงกะใจเย็นๆเบิ้งให้เคลียร์เบิ้งให้ดีก่อนแซง นี่ โอ้โหผิวถนนบ่ค่อยดีทุกคนผิวถนนบ่ค่อยดี อันตรายนะถ้ามีฝนตกลงมานะทุกคนเนี่ยเขาช่องตะโกนี่เกิดอุบัติเหตุง่ายๆ ตอนเช้าๆเวลา6 โมงนี่พี่ใหญ่หรือรถ18ล้อหรือรถบรรทุกนี่ ลงเขาช่องตะโกแม่นบ่ทุกคน น่าจะแม่นเนาะ ลงเขาช่องตะโกเพราะว่าสังเกตเบิ่งนี่ที่ผมบันทึกคลิปนี่6 โมงครึ่ง รถบรรทุกลงเขาช่องตะโกเยอะพอสมควร จังใดก็ขอให้ขับรถ ปลอดภัยเด้อถึงที่หมายอย่างปลอดภัยอย่าประมาท นะ อุบัติเหตุนี่ บ่มีผู้ใดอยากให้เกิดนะแต่ถ้าประมาทเนี่ยมันเกิดอยู่แล้วครับผม อากาศเย็นนะช่วงนี้ เมื่อคืนผมนอนอยู่ตีนเขาช่องตะโกจุดพักรถนั่นแหละครับอากาศโอ้โหเย็นอย่างแห้งเลยแต่ก็นอนหลับๆตื่นๆแหละเพราะว่ามันก็มีพี่น้องเพื่อนร่วมทางนะมาจอดอยู่ข้าง รถซิ่งนะเสียงดังคือรถไถเนี่ยบัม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 จอดโอ้โหหนวกหู ว่าที่ตื่นไปเปลี่ยนไปจอดหม่องอื่นก็คือเก่าเนาะโอ้ดัง รถไอ้ที่พี่น้องหลายคนก็น่าจะฮู้อยู่เนาะรถกระบะซิ่งอย่างที่เฮ็ดเครื่องคือเครื่องคูโบต้าเนี่ยบุบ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 นะโอ้นอนบ่หลับ <laughs> นั่นแหละเอาฝากถ้าเกิดว่ารถผู้ใดเสียงเครื่องบุ้มบุ้มบุ้มก็อย่าไปหาจอดนอนกับผู้อื่นเด้อในปั๊มก็ดีผมนี่ผมก็เคยขับรถมีรถเสียงเครื่องบุ้มบุ้มเวลาจอดนอนนี่อยากอายเด้ ไปหาจอดนอนนอกปั๊มเด้ผมบ่กล้านอนนำหมู่เด้ย่านเสียงดัง เอานี่ขึ้นมาในเขตจังหวัดบุรีรัมย์นั่นล่ะทุกคน เบิ่งบรรยากาศจังหวัดบุรีรัมย์นี่เป็นจังไดเนี่ยโอ้โหเบิ่งท้องฟ้า มืดตึ๊บเลย คือจังจะมีฝนบ่มื้อนี้ จะมีฝนบ่เช้านี่ ด่านตรวจหนองเสม็ด คืออีกบ่จักมื้อเดี๋ยวก็จะ ถึงเทศกาลปีใหม่แล้ว โดรนนะโดรนเรียบร้อยดีนะทุกคน อาจจะบ่มีภาพมุมสูงแล้วนะครับเมื่อวานตกเมื่อวานอยู่อรัญนะครับ ไป ถ่ายภาพอันมุมสูงให้ สวนทุเรียนอยู่อรัญ นะ เกิดอุบัติเหตุทางเทคนิค <laughs> ตำต้นไม้นะ หักเลยนะครับหักเคิงเลย บ่มีเป็นหยังเดี๋ยวมีโอกาส เก็บเงินเก็บทองเดี๋ยวซื้อมาถ่ายให้ เบิ่งใหม่ หรือถ้าผู้ใด อยากเป็นสปอนเซอร์ ซื้อ เป็นสปอนเซอร์หลักเพจถนนไทยแลนด์นะอนุเคราะห์โดรนถ่ายภาพมุมสูงนะก็ จัดมาได้นะครับ เพจถนนไทยแลนด์ต้องการสปอนเซอร์อุปกรณ์ถ่ายรายการอยู่ตลอดละบ่ว่าจะเป็นโดรนถ่ายภาพมุมสูงหรือกล้อง GoPro หรือกล้องถ่าย ทั่วไปฮะ ก็ถ้าผู้ใดอยากเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนเพจก็นั่นแหละอย่างที่บอกนะครับติดต่อมาได้นะ <laughs> อยากเป็นสปอนเซอร์ซื้อโดรนมาเลย นะ ส่งโดรนมาเลย ก็ประมาณนี้ทุกคนเสียงผมเริ่ม บ่ดีแล้วเจ็บคอแล้ว อ่ะสุขสำบายดีอยู่ดีมีแฮงสวัสดีครับ